สวัสดี Vlog วันที่ 14 ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เย็นแล้วนี่ดู The Voice มันไม่ชัดเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ารอบสุดท้ายของ The Voice นะแกเราก็ติดตามมาตั้งแต่แบบแรกๆ แต่ว่าหนุ่มอะรู้จักหนุ่มใช่ไหม คือพลิกมากอะตั้งแต่วีคที่แล้วนะคะ ก็ฮามากก็ ตอนนี้กำลังดู สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดรถไฟนะคะ รถไฟวะ แล้วที่พูดหน่อย
ครับผม ตลาดนัดรถไฟครับ
นี่ จะให้ดูของ
ย้อนยุค
ย้อนยุคมาก เจนเจนเจน กินอะไรคะ กินอะไรคะ
ฮะ
กินอะไรคะ
เย็นตาโฟ
นู่นนะ ทาดา
มีแค่นี้แหละ
จริงดิ ก็มีร้าน ตอนนี้เราอยู่ในโซนของอะไรคะ เอก ดูไม่สนใจนะคะ เราอยู่ในโซนของวินเทจ ซึ่ง จะให้ดู ว่าคนน้อย ดูรองเท้า นะคะ ก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรมากเพราะไม่ค่อย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านบะหมี่จอมพลัง จะสูง เจอคนต่อแถวเยอะมาก
บอกไม่มีอะไรหรอกแค่เส้นเยอะเอง
ขนมสมัยก่อน ไหน ใส่ใหม่ดิ ใส่ใหม่ดิ นี่เป็นซอย ซอย แล้วก็ซอย
ถ้ามีข้าวมาข้าว
อะไรนะ โชว์ที่กินอะไรอยู่ ฮัลโหล ตอนนี้ก็กลับถึงห้องแล้วนะคะ จะโชว์ว่าได้แหวนมา ได้แหวนมาสวยงามเลยทีเดียว อ่าฮะ ได้เสื้อมาตัวหนึ่งด้วย เสื้อสีตัวละ100เขียนว่า มี มีมี มีมีมี ทาดาบ๊ายบาย ตอนนี้นะคะ อาจารย์กำลังสอนอยู่นะคะ จะสู
เขาก็สร้างสะพานเพิ่งสร้างเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย สะพานก็ยื่นเข้าไปอยู่บนพื้นนะพื้นดินนั้นยื่นเข้าไปนะยื่นเข้าไป
นี่นะคะ
มอง
เหนือ
เราจะมาคุยกันเรื่องแกนแคนยอน
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็ประมาณเที่ยง แล้วนะคะ เที่ยงครึ่งแก้วกลับห้องแล้ว เรียนเสร็จก็กำลังจะ กินนะคะ นี่มักกะโรนีไก่เยิ้มๆกับ ไก่ นะคะ สไปซี่ชอบมากเพราะว่ามันอร่อยดี แล้วก็อันนี้ เปิดคอมนะคะกำลังจะลง Vlog วันที่ เท่าไหร่ที่ยังค้างอยู่นะคะ ก็กำลังจะลงแล้วก็เดี๋ยวมีซ้อมนะคะ กิจกรรมวันคริสต์มาสกับเพื่อนตอนบ่าย 2นะคะ ก็ต้องเร่งรีบทำเวลานะคะ ก็ฮัลโหล ฮัลโหล ส้มตำใส่น้ำตาลค่ะอ้วน
เมื่อวานกินส้มตำใส่น้ำตาลอ้วนวันนี้กินโกโก้ใส่น้ำตาล
ใส่นมเป็นตะกร้าเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราจะไปไหนกันคะเจ๊
เรากำลังจะไปซ้อมร้องเพลงประสานเสียง
นี่ประสานเสียง
ประสานเสียง
นะจ๊ะ
น้าไม่ให้จริงๆ
ชิง เดินอยู่เราจะเข้าไปหอใน
เล่น 10 คำไม่ผิดหมด 10 คำเล่นเองอ่ะ
เดินเดินเดิน ชูดู ตอนนี้กำลังเดินนะคะ ก็อยู่ที่ในหอในที่แบบว่าตอนแรกอะจะมาอยู่ แต่คือตัวใหญ่เกินอยู่ไม่ได้
อะไรอยู่กับดิว
<laughs> คือห้องหนึ่งเขาให้นอน4คนเว้ย แค่2คนก็แบบเต็มห้องแล้วเปล่าวะ
แล้วห้องเล็กกว่าห้องแก้วอ่ะ
<laughs> เล็กกว่าแบบครึ่งๆอ่ะ
คิดดูดิ ขนาดห้องแก้วเรายังนอน2 คนเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ ตรงเนี้ย สนาม
สนามบอลอาแบก
บอลอาแบก นะคะ แต่ว่ามันไม่มีอะไรเขียนว่าอาแบกเลย แก้วบอกเองว่าเป็นอาแบก
ไงธนบัณฑิต
อ๋อ ซูม ตรงนู้นชิงดิ้งดิ้งดิ้งเห็นไหม ของเรา ตอนนี้นะคะกำลัง รวมเพื่อน โอ้ยโอ้ยนี่นะคะ ขอซูมสิวค่ะ
เต็มหน้าเลยใส่
นะคะก็ มีแค่นี้เหลืออีบอสนะคะ อยู่อนุสาวรีย์ตอนนี้
ไม่มาเหรอ
กำลังขับ ตอนนี้เป็นวัยอะไรคะ
เป็นวัยทำงานอูหน้าแบบ
<laughs> เซ็กซี่
คือยางมาผมขาด <laughs> ดูเพื่อนๆดูเพื่อน
เราต้องแต่งตัวเป็นครูวิสีด้วยไหมอ่ะ
โอ้ยมืดจ้าไม่สว่างสดใสเลย ฮัลโหล ตอนนี้นะคะ เราซ้อมเสร็จแล้วนะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วเจ๊
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนึง
6 โมงกว่าๆนิดหนึ่ง
6:40ค่ะ
อุ้ย ลูกบอล
ที่นี่นะคะผู้ชายเยอะมากเลยบางทีแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่าเขามาแบบ
<laughs> แต่ว่าเยอะ <laughs> มีเยอะนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับกันแล้วนะคะ ก็ตอนแรกมาอย่าง สว่างสดใส
เย็น
ตอนนี้มืดนะคะ มองไม่เห็นอะไร
อากาศเย็นด้วย นี่คือ
เหนื่อยไหมคะวันนี้
สนุกมาก
สนุกค่ะ
นี่จะลดน้ำหนักไงก็ได้เต้นเต้นเต้น
ไปเยะ กินอีกแล้ว <laughs> ฮัลโหล ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ อิ่มไหมคะ ฮัลโหล อิ่มไหม พูดดิ
ครับ อิ่ม
เรือเอียงนะคะ ไม่มีเรือ